ถูกมากเลยนะคะ ลด 40% นะคะ เพื่อนๆ ลด 40% นะคะ โคลานะคะ โค้กนะคะ Hva er det?
Her er best.
Ja, ja. Sånn. Billig. Te. Apple. Te 60.
3 for 60.
Ja, jeg tenker good. Apple sin. Kan ta mix.
Tropisk. Den er veldig god.
Ja, ja, good. Samme men jeg ding last time good også. โอเคนะคะ Vi kan ta litt mix igjen, ikke kanskje?
Jeg tar bare sånn.
อ่ะ se picture same ทาแทนะแอปเปิลโอเคนะคะคุบนะคะ
Det her er jo
อยู่ในห้างนะคะ วันนี้ให้คุณป๋าชอบนะคะ ป๋าชอบนะคะ ประเทศ Norway นะคะเพื่อนๆ งานการไม่ทำนะคะ มีแต่ช้อปปิ้งนะคะ งานการไม่ทำช้อปปิ้งนะคะเนาะชอบแล้วนะคะ ส้มนะคะ แอปเปิลซีน โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่กดติดตามนะคะ วันนี้มาดามอยู่ข้างนอกนะคะช้อปปิ้งนะคะ บ๊ายบาย